เค อันดับเจ็ดของประเทศ PJY Gamer เสนอตอนวันหนึ่งมหาเทพ van เจอเอนโซอันดับเจ็ดของประเทศ พร้อมเหล่า toxic player ขั้นเทพ ให้เสียงภาษาไทยโดย ลำโพง เอาเลยปะ
ได้เลย กูไม่ตามนะ
กูก็ตามเหมือนกัน สวย พอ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 
เออเออไอ้นั่นฟิกเออมันฟิกอะ
มันขึ้นบนสี่นะ บนต้องถอยแล้วนะ
อืม <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรวะ
เดือดแม่งด่ากัน
ใครด่ากัน
เออไวโอเลตกับ ไอ้เปียวเซียน ของมึงไม่ได้เปิดแชทเหรอ
เออ ไม่ได้เปิด
เออมันด่ากันอยู่ไอ้เหี้ย
กูเปิดละ
เออมันหยุดด่าแล้ว
เจอกู เดี๋ยววะ
พอร้านนี้มันถามว่าตัวจริงไหมไวโอบอกว่าตัวจริงไม่ตัวจริงก็เสือกเหี้ยอะไรล่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
แชร์ให้ร้อง
An ally has been defeated.
มึงว่ากูควรเล่นสายไหนวะ
สายเวท
สายเวทใช่ โอเค กูจะได้มีอาร์ติกออฟไว้กัน เอนโซด้วย เอาปะ
เฮ้ยทำไมไม่มีชุบไอ้เหี้ย
ชุบอ้าวเฮีย
ไอ้เหี้ย ไม่ต้องถือว่าถือว่าตายคุ้มละ เจ๊รู้ว่ามันเยอะ เรียนโซขึ้นไปทางขวา ซิปด้วย
แชร์ให้ร้อง เชี่ย กูอะ อ่ะ กูมอบ กูมอบ
ยาเหี้ยเอ้ยมองไม่
กูมอบ ไม่รู้ว่ะ ไม่แต่มึงไม่อยู่ในกรอบกูไง
แม่ง
มึงไม่อยู่ในกรอบหน้าจอกู กูเลยแบบคำนวณไว้ว่ากูตายแน่นอน
เอองั้นก็ไม่
กูเลยปล่อยเลย มึงไม่ยอมใช้หม้อทอดอ่ะ
นี่มาไม่ทันหม้อทอดเลยน้ำมัน
มึงก็เลย มึงก็เลยไม่อยู่ในกรอบ
เฮ้ย ไม่เกี่ยวอะไรวะ อยู่ในกรอบหม้อทอด
เยอะจัดนิกอย่าเปิดขอร้องเชื่อกู
อืมไม่ได้เปิด คำพูดมาอีกแล้ว
มาลุมกูที
พูด
<laughs> อย่างชอบเลยวะ อะไรวะเนี่ย กูไม่กล้าเดินไปเลยอะเชื่อ โผล่สอง ปลอดภัยปะวะโผล่สามโอเค
เฮ้ยเฮ้ยละลายโลมันละลายโลมัน
เฮ้ยเล่นได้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 เลย นี่อะยิงให้ร้องเอ้ยแช่ให้ร้อง
เออ ไม่ใช่หรอ ผมอมเลยว่ะ ผมบวกครึ่ง
เดี๋ยวมาเด้งกลับมาเด้งกลับมาเด้งกลับ
ได้ปะ
กูสตันไปอะโอเคมันไม่ไม่มีใครตามต้องถอยละพอละ
ยังกูได้แค่นี้
ต่อไป Arctic Off late game แพ้นะเว้ยกูบอกเลย
อืม
เราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันจบไวที่สุด เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอนโซมา แต่เฮ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวสองตัวนี้ไม่ไหวสองตัวนี้ไม่ไหวเออดอไม่อยู่แล้ว เราควรจะต้องลงไปช่วยล่างด้วยนะ
อืม ยิงไปเลยวะ
เปิด map ทีเปิด map ทีตรงกลางมันอย่าอย่าอย่าเพิ่งยุ่งยุ่งกันนี่สวย ไม่รู้ว่าฟอร์เรนยังอยู่แถวนี้หรือเปล่าโอเคสวย
ละลายโลกตามได้ปะสวย ยิง
ได้แค่นี้วะ
ชุบ
อ้าวเฮียตายหมดอย่างนี้
หายไปเลย โอ้ยเว้ยยังแล้วไม่พอใช่ไหม หนึ่งหนึ่งว่ะ อืมแตกได้บน กูเติมกับเออเอรันนะ
เชียยาอันนี้ไม่ สวย
สิบโลจ้ะแตกด้วย
Attack Slayer.
Attack the enemy.
เอา เอาตายหมดเลยเหรอ
อืม มันมาถมมาเลย
ไม่ได้แล้วดิถ้างั้นอะ
มีคนกดเกิดเอนโซ
โอเค
เยี่ยเพื่อนฝืนเอาของอยู่แล้วนะ โอเคได้รอบนี้
เชียเอนโซมีลูกแก้วคืออะไรวะอันนี้คือมันซื้อหรือมัน item มันเอง
ซื้อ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 
เฮ้ยเอามากันใครอ่ะ
กันมึงว่า
ไม่น่าใช่นะ เฮ้ยสิ่งหนึ่งที่เราขาดไปกูลืมสนิทเลยว่ะเพื่อน
อะไร
ตัดเลือด
มันมาถึงจบเกมแล้วว่ะ
ไอรีรอดปะวะ ต้องกลับไปกันไหมอ่ะ
กับ ทีมมันอมคลิปได้
มึงอยู่กับเพื่อนนี่ว่ะ ว่ากูไหวกูเอาอยู่ กูแค่เคลียร์ creep แล้วกูกด Arctic Orb อะ เอาอยู่ กูไล่มันกลับไปละกูไล่มันกลับไปละมัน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 เล่นต่อไม่ได้
คลิปหมดว่ะ โอเคได้ป้อม
ถ้ายังไงมึงมาเล่นกลางต่อได้นะ
ต่อต่อได้มันได้ปะ
มันกิ้งไปว่ะแม่งกิ้งกิ้งแบบขึ้นทางด่วนด้วย
นี่อะไร ด่วนเลยเหรอ
ไม่เออแม่งไม่ติดป้อมด้วย แล้วแม่งเล็งดีจัดเลยปกติมันเล็งป้อมตรงนี้นิดนึง
เอนโซแตกสลาย
อ่า carry มันค่อนข้าง low
ล้าง
มี creep อยู่นิดนึง ตายห่าไปแล้ว creep อะ
หนีไม่ได้ว่ะ
มี ulti ปะ โอเคได้ป้อมละ
มี กูชุบตัวเองละ แต่กูไม่ตายไม่ตาย
ได้สี่ขาดขาดใครไม่รู้อ่ะ
พอเลนเอนโซ
พอเลน พอเลนเอนโซกำลังจะเกิด เฮ้ยมันกดเลียนแบบกู
เนี่ย
เชี่ยมันกดเลียนแบบกู <laughs> เช็ดเค อันดับเจ็ดของประเทศ มาดูแบบสดๆ คอมเมนต์แบบสดๆ ได้ที่ช่อง PJY Gamer ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ